อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือพ้นทุกข์ หลักธรรมของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เรียบเรียงโดยแสงเพชร ความจริง คำสัตย์คือคำแสดงความจริง มีความหมายที่ใช้กันทั่วไปเป็นสองประการ คือความจริงตามเรื่องราวที่เป็นไปอย่างไร และความจริงตามเหตุและผล ความจริงประการแรกจัดเป็นสัมมาวาจา เจรจาชอบ เพราะเว้นจากมุสาวาท ความจริงที่เป็นสัมมาวาจานี้เป็นคำที่แสดงออกมาตามความจริงใจของผู้พูด มิใช่คำที่แสดงความจริงตามเหตุและผล เพราะฉะนั้นเรียกว่าสัมมาวาจาจึงเหมาะกว่าเรียกว่าสัจวาจา แต่เพราะนิยมว่าเป็นคำจริงอย่างหนึ่ง จึงควรจัดเป็นสัจวาจาโดยอนุโลม ส่วนความจริงประการที่สองเป็นสัจวาจาโดยตรง เพราะโลกและธรรมส่วนใหญ่ที่สุดย่อยลงไปจนเล็กที่สุด ย่อมมีเหตุผลประจำอยู่แต่ละอย่าง ไม่มีส่วนไหนสิ่งไหนที่จะว่างเว้นจากเหตุผล เช่น ความเป็นไปแห่งโลกธาตุมีหนาวร้อนเป็นอาทิ ความเป็นไปแห่งสัตว์โลกอันเนื่องด้วยสุขทุกข์เป็นอาทิ เหล่านี้ล้วนมีเหตุผลทั้งสิ้น เหตุผลมีอยู่เต็มโลกเต็มธรรมไป ไม่บกพร่อง ดังนี้ไม่มีปัญหา ปัญหามีอยู่ที่บุคคลว่าจะทำประการใด จึงจะสามารถหยิบยกเอาเหตุผลนั้นๆ มาพูดตามความจริงได้ เพราะถ้าไม่สามารถคำที่พูดออกมาก็ไม่จริง ความสามารถในข้อนี้จะเกิดขึ้นด้วยปัญญา คือความรู้จริง เพราะถ้าไม่รู้จริงก็พูดให้จริงไม่ได้ วาจาที่แสดงออกมาด้วยความรู้ เป็นคำสัตย์ที่จัดว่าเป็นอมตะวาจา ซึ่งแปลว่าวาจาไม่ตาย ทั้งได้ชื่อว่าเป็นสุภาษิตวาจา ซึ่งแปลว่าวาจาเป็นสุภาษิต ส่วนวาจาที่แสดงออกมาโดยไม่รู้ หรือด้วยความรู้ผิดเป็นคำไม่จริง เพราะไม่แสดงความจริงจัดเป็นคำตาย คำมุสาวาทก็ชื่อว่าเป็นคำตาย เพราะเหตุสองประการคือ ประการแรกตายจากประโยชน์ที่ถูกต้อง และตายไม่ทนต่อความเพ่งพินิจ หมายความว่าคำนั้นเมื่อถูกเพ่งพินิจหนักเข้า ความเท็จความเทียมก็ปรากฏขึ้น ทำลายล้างคำนั้นให้ตกไปจากความจริง ส่วนความจริงทั้งโดยตรงและทั้งโดยอนุโลมชื่อว่าเป็นคำไม่ตาย เพราะไม่ตายจากประโยชน์ที่ถูกต้อง ไม่ตายเพราะทนต่อความเพ่งพินิจ อธิบายว่าคำนั้นเมื่อถูกผู้เพ่งพินิจหนักเข้า ความจริงแท้ก็ปรากฏออกมาเต็มคำไม่ขาดไม่เกิน เพราะเหตุนี้คำจริงจึงเป็นวาจาที่ดำรงมั่นยั่งยืนอยู่ด้วยความจริงตลอดไป ข้อที่ว่าคำสัตย์เป็นวาจาไม่ตายนี้เป็นธรรมเก่า หมายความว่าคำจริงดั่งแสดงมาแล้วเป็นวาจาไม่ตายแต่เก่าก่อน และเป็นสิ่งที่นับถือพูดกันเป็นธรรมเนียมมาตั้งแต่โบราณสมัย คำพูดจริงตามเรื่องที่เป็นไปอย่างไร โบราณท่านก็ยังนับถือว่าเป็นวาจาสิทธิ์ ความเรื่องนี้มีปรากฏในปกรณ์เก่าๆเป็นอันมาก อันสัจจะนี้ไม่ใช่อำนวยผลให้จริงในเมื่อมีอยู่ในวาจาเท่านั้น แม้เมื่ออยู่ในการทำคือทำจริง มีอยู่ในใจคือใจจริง ก็อำนวยผลให้เหมือนกัน ข้อนี้พิจารณาดูจะรู้ได้ จึงไม่น่าเป็นที่สงสัยเลยว่าคำจริงมีอานุภาพที่ควรนับถือเพียงไร เพราะเหตุนี้เมื่อท่านผู้ใหญ่กล่าวคำอวยพร จึงมักกล่าวกำกับว่า เอเตนะ สัจจวัชเชนะ ซึ่งแปลว่าด้วยอำนาจการกล่าวคำสัตย์นี้ ควรพูดในสิ่งที่ควรพูด อันของจริงแท้ย่อมเป็นที่ปรารถนาพอใจของบุคคลทุกๆคน อันของเทียมของปลอมไม่เป็นที่ปรารถนาของใครเลย ข้อนี้ไม่ต้องอ้างใครที่ไหน อ้างตนเองนี่แหละเป็นพยาน เพราะฉะนั้นการที่ตนเองชอบของจริงแท้แต่หยิบยื่นของเทียมของปลอมให้ผู้อื่น จึงเป็นการเหมาะสมแล้วหรือ การที่ชอบให้ผู้อื่นพูดจริงต่อตน แต่ตนกลับชอบพูดคำไม่จริงต่อผู้อื่น ย่อมไม่สมกับที่นิยมกันว่าเกิดมาในสมัยอารยธรรม เหตุว่าการพูดคำไม่จริงมิใช่อารยธรรม การพูดจริงต่างหากเป็นอารยธรรม ในโบราณสมัย แม้จะปรากฏว่ายังอ่อนการศึกษาในส่วนโลกิยวิทยาโดยทั่วๆไป แต่ในส่วนสัจจะนั้นไม่อ่อนเลย โบราณท่านชอบสัจจะเองด้วย ชอบให้สัจจะแก่ผู้อื่นด้วย ข้อนี้เราทั้งหลายควรเจริญรอยตาม จึงจะสมกับที่นิยมกันว่าเกิดมาในอารยสมัย และสมกับคติพจน์ว่า เสียชีพอย่าเสียสัตย์ และจะสมกับคำประพันธ์ของกวีในปัจจุบันสมัย ซึ่งกล่าวเป็นเชิงสอนไว้ว่า เสียสัตย์อย่าเสียสู้ ชีพม้วยมรณา คำจริงประการแรกที่พึงรักษาไว้เป็นนิตยการก็คือ การพูดตามเรื่องที่เป็นไปจริง ไม่พูดกลับคำให้กลอกหลอกให้หลง และเมื่อพูดไว้อย่างไรก็ควรรักษาคำพูดของตนไว้ เมื่อเกิดเจตนาจะพูดเท็จขึ้นก็ควรพิจารณาให้เห็นโทษ แล้วยับยั้งไว้ไม่ปล่อยให้คำเท็จหลุดออกไป เมื่อปฏิบัติได้ดังนี้ก็จะเกิดความเคยชินในการพูดแต่ความจริง และจะไม่ยอมพูดแต่คำเท็จ ควรให้คำพูดนั้นเป็นคำพูดที่มีเหตุผลสมจริงอีกด้วย ยังมีคำถามต่อไปอีกว่า คำสัตย์เช่นไรที่ควรพูด สุตะเป็นต้นที่ควรเรียนและการงานที่ควรศึกษาปฏิบัติ การงานที่อำนวยประโยชน์อันถูกต้องฉันใด คำจริงที่ควรพูดก็คือคำจริงที่อำนวยประโยชน์อันถูกต้องฉันนั้น ส่วนคำจริงนอกนี้ควรเว้นเสีย แม้ผู้สำเร็จการศึกษามาแล้วมีสมเด็จพระบรมศาสดาเป็นต้น ย่อมเว้นวาจาที่ให้โทษ กล่าวแต่วาจาที่อำนวยประโยชน์อย่างเดียว ข้อนี้สมด้วยพระพุทธภาษิตที่ตรัสแก่อภัยราชกุมาร ในอภัยราชกุมารสูตร แปลความในที่ประสงค์ว่า วาจาใดไม่จริง ไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ หรือจริงแท้แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ วาจานั้นจะไม่เป็นที่ชื่นชอบใจของชนเหล่าอื่นก็ตาม จะเป็นที่ชอบใจของชนเหล่าอื่นก็ตาม พระตถาคตไม่ตรัสวาจานั้น วาจาใดจริงแท้และประกอบด้วยประโยชน์ วาจานั้นจะไม่เป็นที่ชื่นชอบใจของชนเหล่าอื่นก็ตาม จะเป็นที่ชื่นชอบใจของชนเหล่าอื่นก็ตาม พระตถาคตทรงรู้จักกาลเพื่อตรัสวาจานั้น เพราะเหตุนี้ศาสนธรรมคือคำสั่งสอนของสมเด็จพระบรมศาสดา จึงเป็นคำที่ควรรู้ควรเห็น มิใช่คำไม่ควรรู้ไม่ควรเห็น คำมีเหตุมิใช่คำไร้เหตุ เป็นคำมีปาฏิหาริย์มิใช่คำไร้ปาฏิหาริย์ ศาสนธรรมทั้งหมดของพระองค์จึงเป็นคำสุภาษิตอันเป็นสัจวาจาโดยส่วนเดียว สรุปความว่าคำจริงตามเรื่องราวที่เป็นไปอย่างไร และคำจริงตามเหตุผลอันเป็นประโยชน์ที่ถูกทำ เป็นวาจาไม่ตาย ทั้งเป็นคำสุภาษิต ผู้พูดคำนั้นย่อมเป็นผู้ชื่อว่าตั้งอยู่ในความจริงที่เป็นประโยชน์และธรรม ด้วยความรู้จริงอันเกิดจากการศึกษา ดังได้แสดงมาโดยลำดับข้างต้น สมดังเถระนิพนธ์ภาษิตว่า สัจจังเวอมตาวาจา คำสัตย์แลเป็นวาจาไม่ตาย กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์